จะใส่ตัวรองด้วยนะครับ หาตำแหน่งที่มันพอดีพอดีกันนะครับ หลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ได้เตาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ข้างล่างจะเชื่อมก็ได้นะครับ ไม่เชื่อมก็ได้ เพราะว่า มัน แน่นครับสวัสดีเพื่อนพี่ๆที่ดูเรื่องเตาพระถานพี่จ่าวันนี้ไปเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวพี่จ่ามีตัวใหม่ล่าสุดที่จะมาแนะนำพี่น้องในการทำไส้ L ขออนุญาตไม่ใช้ไม้นะครับเป็นไกลทำงานอยู่ อ่า เริ่มต้นจาก L เป็นท่อกล่องนะครับท่านจะทำกล่องขนาดไหนก็ช่าง หรือเป็นกลมก็ได้นะครับ จะเป็น พี่จ่าใช้สี่คูณหกเท่าที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ตัวท่อเนี่ยเป็นท่อระบายเนี่ยเป็นท่อสี่นิ้วทำไมมันเหลือแค่นี้นะครับ เนื่องจากว่าพี่จ่ามาเล็งเห็นว่าเอ๊ะไส้ L เนี่ยมันน่าทำนะ L ในเนี่ยถึงแม้พื้นที่จะหายไป บ้างบางส่วนแต่พี่จ่ารู้สึกว่ามันมันสุกดีแล้วท่อมันยาวได้นะครับทีนี้เราทำยังไงเราจะพะวงเรื่องการเชื่อมด้านใน หมายถึงเราติดตั้งไส้ L เนี่ยจะต้องอสอดท่อหลักเข้ามาก่อนนะครับ เข้ามาจากด้านหลังก่อนหรือว่าเอา จากหน้าเข้าไปหลังทะลุไปข้างหลังนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ย เวลาเราจะใส่ท่อตัวนี้นะครับ เราต้องใส่จากข้างบนใช่ไหม ถังสองลิตรหรือว่าถังอย่างอื่นก็ช่างนะครับ เราจะต้องใส่จากข้างบนลงมาเพราะว่ารูจะต้องเล็กจะต้องพอดี ถ้าเราโยกเอียงซ้ายเอียงขวาไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้นะมันมันเข้าไม่ได้ ทีนี้พี่จ่าก็เลยคิดค้นแบบใหม่นะทำให้เตาแข็งแรงขึ้นคือ เอ่อพี่จ่าเชื่อมตัวนี้ประมาณสิบเซนนะครับคือเตาแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะพังเร็วช่วงนี้ช่วงรอยเชื่อมเนี่ยนะครับจะพังไวจะโดนกัดก่อนพวกนี้ไม่เป็นไรนะครับนานพี่จ่าทำมาตั้งแต่หยดน้ำตั้งแต่รุ่นลุงป๊อกรุ่นอะไรพวกนี้นะครับจะพังบริเวณนี้รอยเชื่อมไปก่อนดังนั้นพี่จ่า สมมติว่าไส้ L อ่ะ อันนี้พี่พี่จ่าอยู่หน้าเตานึกออกไหมฮะแล้วการเชื่อมเนี่ยถ้าเรา มันมองไม่เห็นเนี่ยมันเชื่อมยากเพราะว่าเตาถังสองลิตรมันเล็กเนาะไม่เหมือนเตาใหญ่เตาใหญ่โอเคไม่เป็นไรเราใส่ไงก็ได้แต่สองลิตรเนี่ยเราต้องมุดไปอย่างเงี้ยไม่ได้นะครับมันมันเข้าไม่ได้ จากก็เลยต้องทำแบบนี้ นะครับ อุ้ยร้อน <laughs> เพิ่งตัดเสร็จโทษที อ่า อ่าพี่จะใช้ตัวนี้นะครับยาวประมาณสิบห้าเซนกระบอกตัดมาสิบห้าเซน เหมือนกับคลิปก่อนที่พี่จ่าทำเป็นเป็นสวมปลอกให้กับเตานะครับเหมือนกันเลยเป๊ะแต่ว่าพี่จ่าต่อท่อนบนนะครับ ท่อนบนแบบนี้คือสามารถให้มันสวมกันได้นึกออกไหมฮะ ผ่าออกมาแล้วกรีดกลาง ให้มันอ้าออกแล้วก็กรีดด้านหลังให้มันอ้าง่ายนะครับแล้วก็เข้ามาประกบตัวนี้นะครับเคาะเคาะเคาะให้มันเข้ากันตัวนี้ให้ได้เข้าเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาเชื่อมปิดเชื่อมปิดรอยรอยรอยอ้าเอาไว้เสร็จแล้วเราจะสวมปลอกนี้เข้าไปนะครับ ซึ่งมันสามารถสวมข้างล่างได้เลยนะครับสวมไปงี้แต่ยังยังไม่สวมตรงนี้นะครับเดี๋ยวมันดึงไม่ออก สวมเข้าไปจนถึงข้างล่างเลยนะครับเว้นระยะเอาไว้สิบเซนตัวนี้มันสิบเซนใช่ไหมก็จะเอาลงไปนิดนึงก็เหลืออยู่ประมาณเก้าเซนครึ่ง เอ่อพี่จ่าก็เลยเหลือไว้สิบเซนตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะให้มันลงมาแล้วชนตรงนี้พอดีนะครับ เราจะเชื่อมก็ได้ไม่เชื่อมก็ได้ เพราะว่ารัดไฟมันจะวิ่งออกมาข้างนอกอย่างเดียวนึกออกไหมไม่มีคำว่ารั่วครับ แต่ว่าพี่จ่าก็เน้นสวมเสร็จปุ๊บก็อาจจะเชื่อมแตะเชื่อมแตะหรือว่าเชื่อมเฉพาะจุดเท่าที่เราทำได้ เพราะเราเชื่อมหนาแล้วตรงนี้ กลายเป็นว่าความทนทานของเตาเราจะเพิ่มขึ้นมาเป็นสองเท่านึกออกไหมฮะจากตรงนี้สี่มิลกว่าห้ามิลกว่าแล้วแต่ท่านนะครับ มันก็จะเพิ่มความแข็งแรงให้อีกเท่าตัว อย่างเช่นตรงนี้สวมไปปุ้มนะ กว่าจะถึงชั้นชั้นนอกเนี่ย ชั้นในพังพังไปก่อนแล้ว แต่ชั้นนอกยังอยู่นึกออกไหม มันก็ยังใช้งานได้อีกยาวนาน เราเชื่อมดีๆนะเชื่อมดีๆไม่ให้มันรั่วก็จบแล้วนะครับ นี่คือการเสริมในรุ่นตัวต่อไปที่พี่จ่ากำลังทำนะตัวนี้เป็นตัวไส้แอลใน คือตัวนี้เป็นตัวพิเศษนะครับ หมูเด้งหนึ่งใครอยากได้รีบจองเลยจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สวยงามแล้วก็แข็งแรงแน่นอนนี่เห็นไหมท่อหนักตึ้งเลยนะครับ เตาถังมันไม่หนักหรอกครับ แต่ว่าเนี่ยชุดนี้หนักมากหนัก หลายกิโลเลยเดี๋ยวจะชั่งให้ดูด้วย ให้เห็นกันจะๆเลยครับว่าเตาพี่ใหญ่แข็งแรงมาก โอ้อยากแข็งแรงเหมือนตอนนี้ เฉพาะห้องนี้นะครับ สิบ โลครึ่ง แล้วก็มาชุด ระบายอีก สิบแปดโล ถังอีก ยี่สิบโล สามสิบแปดโลกับสี่สิบกิโลนะครับโอ้โหสุดยอดแข็งแรงมากยังไม่รวมเซรามิกอีกเซรามิกอีกเป็นสิบโลนะครับ ก็ประมาณสี่สิบไปปลายห้าสิบโลประมาณนี้นะครับนี่ มันหนามันแข็งแรงนะครับ ชุดน้ำมันอีกอะไรอีกโอ้ อ่ะ ตัวนี้ที่จะทำนะครับตัวนี้ตัวหมูเด้งวีหนึ่งนะครับ ห้าใบเทา สั่งได้เลยนี่ตัวดีแบบโอ้โหพี่จ่าทำมาอย่างดีตัวนี้นะไม่ต้องห่วงสุดยอดแล้ว เชื่อมเองอะไรเองทุกอย่างชอบชอบทำชอบคิดค้นชอบประดิษฐ์นะครับและอย่างหนึ่งเราไม่ต้องห่วงพะวงเรื่องรอยเชื่อมภายในนะครับรอยเชื่อมภายในไม่ต้องห่วงกลัวแล้วตอนนี้เพราะว่าเรามีปลอกสวมให้มันแล้ว แล้วก็เป็นตัวใหม่ที่ ไม่มีท่อแก๊สนะครับ เฉพาะลูกค้าเท่านั้นที่จะเห็นความลับของพี่จ๋านะครับและไม่ต้องมาเจาะท่อตรงนี้ด้วยนะครับไม่ต้องมาเจาะไอ้ห้องนี้ด้วยนะครับ ให้เสียของ นี่เห็นไหมมันได้ความหนาขึ้นมาอีกเท่าตัว ครับนะ ใครจะทำก็ไปทำได้เลยนะครับนึกคนคนเป็นช่างจะมองออกนะครับจะจะดูออกคนที่ไม่เป็นช่างดูให้ตายก็ดูไม่ออก <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าพี่จ๋าขออนุญาตทำงานก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราติดตามว่าตัวนี้ออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม
นะครับเวลาใส่นะครับเวลาใส่ท่อ จะจะขยับไปนี้ไปก่อนนะครับ เอาตรงนี้วัดนะครับวัดระยะที่เราต้องการนะครับ เอาต้องตัดออกประมาณนี้ ออกประมาณถ้าโอ้เยอะอยู่นะครับเพราะความสูงของท่อมันค่อนข้างเยอะนะครับ ตัดออก พอให้สวมได้นะครับ ประมาณนี้เอากะเอาครับเดี๋ยวตัดหลังจากที่เราตัดมาแล้วนะครับให้พอดีที่เราสามารถส่งขึ้นข้างบนได้นะครับซึ่งเราไม่สามารถลงข้างล่างได้เพราะว่าตัวปลอกเนี่ยมันใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่ามากเลย เอาขึ้นมานะครับ ขึ้นมา
ดึงมันให้กลับมาเลย จะใส่ตัวรองเลยนะครับ หาตำแหน่งที่มันพอดีพอดีกันนะครับ อ่านี่ ถ้ามันลงตัวแล้ว มันจะเข้ามันเองนะครับ อืม ร้อนอีกแล้ว ขยับหาเอา ทุบลงไปดูให้ดีก่อนนะครับว่า ทุกอย่างเราโอเคหรือยังนะครับเชื่อมเชื่อมหมดหรือยัง อะไรที่ต้องแก้ไขต้องต้อง ต้องเตรียมตัวให้ให้พร้อมก่อนนะครับ เดี๋ยวจะแก้ลำบาก ตรงไหม จัดทรงให้ตรง พอดีหรือเปล่า โอเคจะจะปิดเลยนะครับทุกอย่างโอเคแล้วสเปคที่ต้องการอ่ะ หมุนซ่อนตัวนี้หน่อย อย่างนี้นะครับ ซ่อนแผลนะครับซ่อนแผล ซ่อนแผลใหญ่ ซ่อนแผลเล็ก อ่าโอเค จะกระแทกเลยนะทีนี้ลงแล้ว นี่ เห็นไหมครับ มันก็ลงมาในตำแหน่งที่เราสามารถเชื่อมได้เหมือนกัน รั่วไม่เป็นไรนะครับรั่วไม่เป็นไร แต่ลมจะผ่านออกนะครับลมไม่ตีเข้ามาแน่นอน ก็ได้ตามที่แข็งแรงที่อาจารย์จะเชื่อมเท่าที่ตัวเองมองเห็นนะครับเชื่อมยึดไปเลยท่อตัวนี้จะแข็งแรงมากเลยกลายเป็นอีกตัวหนึ่งที่ สุดยอดหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วเราก็ได้เตาหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่ข้างล่างจะเชื่อมก็ได้นะครับไม่เชื่อมก็ได้เพราะว่า มัน แน่นนะครับมันแน่น เพียงแค่นี้ก็ สามารถเอาไปใช้งานได้เลยนะครับเป็นสองปอกแต่ใครอยากจะให้มันทนทนนานก็เชื่อมเลยนะครับ แต่พี่จ๋าไม่อยากเชื่อมนะครับ แต่ก็ต้องเชื่อม <laughs> เดี๋ยวลองเชื่อมดูครับผม อ่าลองมาทำตามดูนะครับ